ส้มไข่มดแดงพี่น้อง อืม แซ่บ แซ่บ เมนูนี้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมพี่น้องค่ะ ส้มไข่มดแดงค่ะ พี่น้อง เมนู เมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งที่จะนำเสนอมื้อนี้นะคะ เล่นของสูงอีกแล้วที่ป้ามาลี ไข่มดแดงค่ะพี่น้อง มื้อวานนี้ป้ามาลีลงคลิปวิธีการเฮ็ด ส้มไข่มดแดงให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะเด้อ ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าเฮ็ดจั่งใดกลับไปเบิ่งคลิปอันของมื้อวานป้ามาลีลงไว้แล้ว อันนี้เทื่อแรกที่ป้ามาลีได้กินคือกันเด้อค่ะนี่เด้อ วิธีเฮ็ด เห็นหมู่เขาเฮ็ดเขาเจ้าเอาลง ต้องกินกับข้าวเหนียวค่ะ แต่ว่ามื้อมื้อเช้านี่ป้ามาลีซิมเบิ่งแล้วแซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้อง เมนูนี่ไข่มดแดงหลายๆนี่ห้ามพลาดเด็ดขาดเด้อค่ะเด้อเมนูนี้เด้อ นี่ อืม มันจะออกส้มๆ ส้มๆมันๆ ส้มไข่มดแดง อืม แต่ว่ามื้อนี้มันบ่ทันได้เปรี้ยวปานใดพี่น้อง มื้ออื่นจะพอดี เอาเอาไว้นอกตู้เย็นนะคะเด้อ แต่ถ้าเฮาแบบว่าถ้าความเปรี้ยวของเขาได้ที่แล้ว เฮากินบ่ทันสิเฮาเฮาค่อยเอาไปใส่ตู้เย็นนะคะแต่ว่ามื้อนี้ ป้ามาลีว่ามันยังบ่ทันเปรี้ยวปานใดเพราะว่าป้ามาลีเฮ็ดมื้อวานนี่ยามค่ำๆเฮ็ดตอนทุ่มหรือสองทุ่มนี่ล่ะ มันก็เลยบ่ทันได้ส้มปานใดเด้อพี่น้อง อืม แตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ มีแต่ไข่งามๆ ป้ามาลีซื้อมาโลนึงมื้อวานนี่ โลละสี่ร้อยบาทถูกมากได้หลายค่ะมีแต่ไข่เป่งๆ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ ดู สดเลย ไปลองเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อถ้าเขาซื้อซื้อเป็นกองเนาะ กองละห้าสิบอันนี้น่าจะได้ประมาณสามกองด้วยนี่เด้อ ถ้าซื้ออยู่ตลาดที่เขาเป็นกองอะแต่ป้ามาลีซื้อมาเป็นโล มันเลยได้หลาย อันนี้น่าจะประมาณร้อยห้าสิบ หรือสองร้อยพุ่นล่ะป้าว่า อ้าวเมนูนี่มาแซ่บคักแซ่บพี่น้อง สมๆมันมาแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะในปากนะ แซ่บฮะ ถ้าได้มาอีกป้ามาลีต้องเฮ็ดอีกเมนูนี้ สุดยอดอีหลี ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ วิธีเฮ็ดป้ามาลีเอาลงคลิปให้แล้ว มื้อวานนี้ ถ้าได้บักพริกหน่วยเนาะ พริกหน่วยหน่อยๆมากินกับ ก็จะเป็นการดี <laughs> โอ้ยพี่น้องแซ่บแฮงเนาะกินไหม ทั้งต้มกบ ต้มกบสองตัวถ่านปักไงเดี๋ยวกินอันนี้ก่อน กินไข่มดก่อน แซ่บแฮง อันนี้ก็แกงไข่มดแดง แกงไข่มดแดงใส่ผักหวาน ใส่เห็ด อันนี้สองมื้อแล้วใส่ตู้เย็นมาเสียดาย อาหารตามฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะ ไข่มดแดงกินอีกจักเดือนสองเดือนมันก็เบิดล่ะ ช่วงนี้มันหลายฟ้าวหามากิน โอ้โหขอแซ่บ ขอแซ่บอันนี้แห้งพี่น้อง ส้มไข่มดแม่ เจ้าผู้ใดพาเฮ็ดเนาะ เห็นเพิ่นเฮ็ด ไปลองเฮ็ดแซ่บอีหลี ทางเหนือเขาเจ้าใส่ไข่แมงมัน ไข่แมงมันมันแพงแฮง โลละเป็นพันพู้นบ่ บ้านเฮาบ่ค่อยมีเนาะ แต่ไข่มดแดงก็แพงพอแฮงล่ะพี่น้อง นั่นล่ะจ้า เอามากินนำกันเด้อป้ามาลีขออนุญาตกินข้าวต่อก่อนจ้า